ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าแมมมอสนะครับ เป็นลูกเจ้าขุนหารนะครับ กับคู่เกิดของแม่ดำล้านนะครับ แปดเดือนนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ ก็ตามสไตล์ตระกูลนี้ครับ คือชนได้ไม่เลือกเหยื่อนะครับ ได้ทั้งม่าทั้งไทย อายุแปดเดือนนะครับ อ่านี่ผมก็จะออกชนแล้วนะครับ ก็วางมาพอสมควรนะครับ ก็เป็นไก่เหยียบบนดีชนบนดีนะครับปากเร็วนะครับ แข้งดี เนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่า มาไม่ได้คู่อาทิตย์หน้า ผมก็จะเป็นหนึ่งในของขวัญปีใหม่ไทยในปีนี้ด้วยด้วยเลยนะครับ ใครที่ชอบประเภทแบบชนได้ทุกอย่าง